สนใจสนับสนุนรายการเพียงสั่งซื้อผ้าเช็ดหน้าหรือเสื้อยืด Big Boy ได้ที่ ไลน์ แอท แฟตบิ๊กบอย มาเปิดประสบการณ์บนรถที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานอย่าง Harley-Davidson กับ Big Boy เรามีรถฮาร์เล่ย์พร้อมพาออกทริปเพิ่มสีสันให้ตัวคุณเอง ดูรายละเอียดได้ทางเพจ Big Boy Harley Tour สวัสดีครับ วันนี้ก็มาที่เบนซอลไซเคิลนะครับ พบกับน้องเติ้งนะฮะ
ใช่ครับผม
จากที่ตัวแทนของทางเบนซอลไซเคิลวันนี้เติ้งมีอะไรที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ให้ทางคนดูของ Big Boy ดูบ้างครับ
ครับผมวันนี้ก็จะมีตัวชุดไฟกิโลนะครับเป็นของ
อืม
ยู เอส เอ นะครับชุดนี้ครับ
อันนี้เป็นอ่าของยี่ห้อซีโร่
ใช่ครับ
อ่าฮะ อันนี้มันคือมันคือเป็นไฟอะไรบ้างครับ มันคืออะไร
ชุดนี้จะเป็นไฟสำหรับส่องที่เครื่องด้านในครับเป็นใต้ท้องรถก็ได้ใต้กล่องหลังก็ได้ครับ
อ๋ออ่าฮะ อืม อ๋อโอเค แล้วเห็นว่ามันปรับมันมีแอปพลิเคชันเหรอ
ใช่ครับแอปพลิเคชันผ่านโทรศัพท์มือถือพวก Android ก็ได้หรือว่า iOS ก็ได้ครับ
อ่าฮะ อืม แล้วเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีได้ครับผมตามที่เราจะปรับตั้งค่าในในมือถือได้เลยครับ
อ๋อโอเค ก็นี่คือทั้งชุดทั้งชุดมันมันจะมีอยู่ในนี้ใช่ไหมฮะ
ได้เกือบทุกสี ใช่ครับผมชุดคิดของมันมาอยู่แล้วครับพร้อมกล่องไฟตัวปรับ
อ่า อืมและราคาเป็นยังไงชุดนี้
ครับผม ราคาตัวนี้อยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ
อ่าโอเค แล้วก็มามาให้ที่ร้านติดตั้งได้นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นไฟโชว์เอาไว้เอาไว้ขับตอนกลางคืนมันก็จะเปลี่ยนสีได้นะเลือกเลือกตามแอปพลิเคชันอ่าปลอดภัย
ใช่ครับปลอดภัยด้วย ปลอดภัยด้วยครับ
อ่ะแล้วมีตัวไหนอีกไหมครับที่
ครับผม ตัวที่สองจะเป็นตัวไฟเลี้ยวรีเบรกของ
แนะนำ อ๋อ
Touring นะครับ ตัวนี้จะติดกล่องหลังนะครับ
อืมฮะก็ติดทั้งเลี้ยวหรี่เบรกเลย
อ่า ใช่ครับเลี้ยวรีเบรกใช่ครับ
ตรงที่กล่องหลัง ของ Touring นะฮะ
ใช่ครับ
ในเซตนี้ก็คือมีมีเท่านี้มีเท่านี้
มีกล่องไฟให้ด้วยครับ ตรงนี้ตรงรุ่นนะครับ ไม่ได้ตัดต่อใช่ครับ
ไม่ต้องตัดต่ออ๋อโอเคแล้วอีกอันคืออะไรครับ
เป็นตัวไฟนี่เลยครับ
อืมเนี่ยนะฮะ
เป็น headlight ใช่ครับสำหรับ Road Glide นะครับ
อ๋อ อ๋อพวก
จะเป็นไฟเลี้ยวด้วย
ก็จะอยู่ตรงตรงไฟหน้า
โคมไฟหน้าใช่ครับ
อ่าก็เป็นทั้งไฟหรี่เป็น daylight
ใช่ครับแล้วก็ไฟเลี้ยวด้วย
แล้วก็ไฟเลี้ยวด้วย
ใช่ครับเพิ่มความสว่างเพิ่มความปลอดภัยให้เราด้วยครับ
อืม โอเคแล้วชุดนี้เท่าไหร่ครับอันนี้
ชุดนี้ราคาหน้ากล่องจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวยังไงลองสอบถามที่ทางเบนซอไซเคิลแล้วแล้วกันนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ครับ ได้ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ตอนนี้นี่เรากำลังเดินทางมาจากลำปางครับเข้าอุตรดิตถ์จุดหมายของเราคืนนี้ก็จะไปพักกันที่อำเภอเชียงคานครับโดยสภาพอากาศของเมืองไทยตอนนี้เนี่ยนะครับกลางวันนี่ถือว่าร้อนแบบโหดร้ายมากๆนะครับในบางทริปของผมนี่ก็เลยเลือกการเดินทางในตอนเย็นๆจนไปถึงค่ำๆครับและการเดินทางแบบนี้นะครับโดยส่วนตัวนะครับผมชอบครับสายตาตอนนี้ยังถือว่าการมองเห็นถือว่าไม่มีอุปสรรคอะไรนะครับก็ในช่วงอายุถ้าเผื่อมากขึ้นกว่านี้แน่นอนครับการมองเห็นทัศนวิสัยกลางคืนนี่อาจจะไม่ดี ก็ถือว่าตอนนี้นี่ทำอะไรได้ทำซะครับก่อนที่อายุจะมากกว่านี้นะครับขีดจำกัดก็คงจะต้องเป็นไปตามวัยครับ และในคลิปนี้ก็ถือว่าเป็น อี พี ที่สองนะครับที่ทำการเดินทางในตอนกลางคืนให้ได้ดูกันเนี่ยนะครับบรรยากาศสองข้างทางที่บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับเพราะบางช่วงของถนนในเมืองไทยนี่ในช่วงตอนกลางคืนนี่จะมีบรรยากาศที่ออกจะวังเวงซะหน่อยนะครับเส้นทางที่เราเข้ามาตอนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนที่เราวิ่งจากอำเภอภูเรือครับไปในถนนอีกหนึ่งเส้นนะครับที่ถือว่าเป็นถนนที่สวยนะครับในตอนกลางวันครับและมีความอันตรายในการขับขี่ด้วยนะครับนั่นคือถนนหมายเลข สองสามเก้าเก้า ครับ ถนนเส้นนี้นี่หลายคนนี่รีวิวกันไปแล้วนะครับ แต่เป็นบรรยากาศในตอนกลางวันครับ ซึ่งในตัวผมเองเนี่ยนะครับ ก็เดินทางมาในเส้นนี้นี่ สองสาม ครั้งได้แล้วนะครับ ตอนกลางวันก็มีนะครับ ครั้งสองครั้งครับ กลางคืนก็น่าจะครั้งหนึ่งและครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าครั้งแรกที่ขี่รถผ่านเข้ามาในถนนเส้นนี้นะครับ ก็ตกใจครับ เห็นป้ายเตือนเนี่ยนะครับ ก็บอกได้เลยครับว่าการขับขี่บนถนนเส้นนี้ต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ทำไมถึงมีป้ายเตือนเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ และนี่ครับเรามาถึงแล้วครับ ถนนที่ผมกำลังพูดถึงครับ เส้น สองสามเก้าเก้า ครับ
ในทางนี้จริงๆเหรอ
นี่ไง ผู้ที่เปิดชีวิตเข้ามาโปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางนี้
อ๋ออ๋อที่เราจำได้แล้ว
จำได้ยัง อ่าถ่าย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 ภาพนิ่งหน่อย
ถ่ายถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
อ่าภาพนิ่งเดี๋ยว
เธอจะถ่ายภาพนิ่งใช่ไหม
เออ เออ
ถ่ายเป็นวิดีโอแบบ
เออเออก็กดดิ
กดแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอเค ถนนหมายเลข สองสามเก้าเก้า ภูเรือท่าลี่เนี่ยนะครับ เส้นนี้นี่จะลายล้อมไปด้วยภูเขาสองข้างทางที่เขียวชอุ่มครับ สภาพถนนขึ้นขึ้นลงลงเป็นเนินเขานะครับ แบบลงเขาตรงๆครับ ป้ายเตือนต่างๆที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็เตือนให้สำหรับผู้ใช้ถนนเส้นนี้เป็นครั้งแรกหรือเฉพาะคนที่มือใหม่ที่เข้าผ่านพลัดหลงเข้ามาตาม จี พี เอส นี่นะครับ เพราะถนนเส้นนี้นี่เป็นถนนทางลงตลอดทางนะครับแล้วก็เป็นทางตรงๆนี่สำหรับคนที่ไม่ชำนาญทางนะครับ ก็จะใช้เบรกมากหน่อยนะครับ กับการชะลอตัวรถเพื่อไม่ให้ลงไปเร็วนะครับ เพราะมันเป็นทางลาดชันเนี่ยนะครับ ทำให้เบรกรถนี่ทำงานหนักครับ เบรกก็ร้อนนะครับ เบรกก็เลยจะไหม้ครับ คราวนี้เบรกไม่อยู่ครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเบรกแตกนี่แหละครับ โดยถนนเส้นนี้นะครับ หลายๆคนที่ผ่านเข้ามานี่บอกเลยครับว่าเป็นถนนเส้นที่สวยที่สุดอีกหนึ่งเส้นของเมืองไทยนะครับ ซึ่งผมก็ว่าจริงนะครับ แต่หลายๆคนที่เลือกที่เลี้ยวเข้ามาเนี่ยนะครับ เมื่อเห็นป้ายนะครับ หลายคนก็หันหัวกลับนะครับ แต่ทางถนนตรงนี้นี่ถ้าเผื่อเป็นตอนกลางวันนี่ก็ยังถือว่าเปลี่ยวนะครับ รถน้อยมากครับที่จะวิ่งเข้ามานะครับ จะมีก็รถที่เป็นรถของคนพื้นที่เนี่ยนะครับ หรือชาวบ้านเนี่ยนะครับ ที่เขาใช้จนชินแล้วก็ชำนาญทางเนี่ยนะครับ ก็เลยไม่รู้สึกว่าเป็นอันตรายอะไรสำหรับเขานะครับ แต่สำหรับเราเรานี่นานๆผ่านเข้ามาทีก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ ก็เพราะ skill ในการขับขี่ของแต่ละคนนี้ไม่เท่ากันนะครับ รถยนต์ก็แบบหนึ่งมอเตอร์ไซค์ก็แบบหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าโดยที่ผมขับขี่รถนี่เข้ามาในถนนสายนี้ในตอนกลางวันนี่ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีครับ ทางดีตลอดทางนะครับ รถบรรทุกน้อยครับ เส้นทางวิวบรรยากาศสวย ทางลงเขานี่เมื่อเรามองลงไปจะเป็นทางโล่งๆครับ วิวอลังการครับเปลี่ยวทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ บ้านเรือนผู้คนน้อยแทบไม่มีครับ ถนนลาดยางนะครับ มีทางโค้งให้ได้เล่นพอสนุกครับ ไม่ถึงอันตรายมากแต่ก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับ บอกได้เลยครับว่าทางตรงนี่ลงเขานี่ถือว่าถ้าเผื่อใครได้ใช้เกียร์ต่ำช่วยนะครับ กับเบรกให้น้อยลงนะครับ ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหาอะไรมากครับ แล้วนี่ก็คือสภาพบรรยากาศของตอนกลางวันกับวิวที่ผมบอกนี่แหละครับ วิวลงเขาที่อลังการอีกหนึ่งที่ของเมืองไทยครับ
สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Big Boy ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ปกป้องการสึกหรอของเครื่องยนต์ด้วยน้ำมันเครื่องแอมซอยแบบคนอเมริกันที่ใช้กับในเครื่อง V-Twin อย่างรถ Harley-Davidson เพื่อต่อสู้กับความร้อนและเพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ตั้งแต่วันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ พอมาดูการขับขี่รถในช่วงกลางคืนนะครับ บนถนนสายนี้นี่บรรยากาศอย่างที่เห็นครับสำหรับคนที่ผ่านมา ในถนนสายนี้เป็นครั้งแรกแล้วตอนกลางคืนด้วยนะครับ หลายๆคนนี่หันหัวรถวนกลับเลยนะครับ จากคำขู่ของป้ายที่เตือนระหว่างทางเนี่ยนะครับ แต่นั่นก็ไม่ใช่เป็นแค่คำขู่นะครับ เพราะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจริงครับ แล้วก็มีการสูญเสียจริงนะครับ เจ็บจริงครับ แล้วก็เสียชีวิตกันตรงนี้ก็หลายศพนะครับ บางช่วงของถนนนี่ก็สัญญาณโทรศัพท์ก็ขาดขาดหายหายนะครับ แต่โดยรวมแล้วนะครับ สำหรับผมผมว่าโอเคครับ ไหนๆบรรยากาศสองข้างทางก็เอื้ออำนวยกับการ เล่าเรื่อง อย่างว่านะครับ และนี่ครับคือเรื่องจริงที่ผมประสบมาในอดีตนะครับ กว่า สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ บนถนนเส้นหนึ่งของเมืองไทยครับ กับการขับขี่รถฮาร์เลย์ของผมนะครับ ก็ในทริปนั้นครับ ผมขี่รถนี่กลับจากเกาะช้างนะครับ ลงเรือประมาณ ห้าถึงหก โมงเย็นได้นะครับ ขี่กันมา สี่ คันครับ โดย สี่ คันนี่ก็มีเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าดุ๊กครับ แล้วก็เมียของดุ๊กอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ขี่กันมาอีกคันหนึ่ง แล้วก็เพื่อนผมอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือขี่กันมา สี่ คัน สี่ คนเนี่ยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับ เมียดุ๊กนี่ก็จะซ้อนดุ๊กมานะครับ แต่ในทริปนี้นี่เมียดุ๊กนี่ขี่เองครับ เลยขี่กัน สี่ คนเนี่ยนะครับ สี่ คัน เรียงแถวกันมาเนี่ยนะครับ ผมนี่ก็ขี่นำหน้านะครับ โดยเมียดุ๊กนี่ขี่คันที่สองนะครับ แล้วก็เพื่อนผมนี่ขี่เป็นคันที่สาม อีกคันคันสุดท้ายก็คือดุ๊กครับ ก็ดุ๊กนี่ขี่เป็นคันที่สี่คันปิดท้ายนะครับ เราก็ขี่มาถึงในช่วงถนนเส้นแกลงเนี่ยนะครับ ตอนนั้นนี่ถนนตรงนั้นนี่ถือว่ามืดแล้วก็เปลี่ยวมากๆนะครับ เวลาในตอนนั้นนี่ประมาณ สามสี่ ทุ่มได้ครับ จู่ๆครับ ดุ๊กนี่ก็ขี่รถจากคันสุดท้ายนะครับ แซงขึ้นมาถึงตรงที่ผมอยู่คันหน้าเนี่ยนะครับ หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังนะครับ แล้วก็ใช้มือเนี่ยนะครับ ปัดไปปัดมาครับ ด้วยความเร็วตรงนั้นนี่ก่อนนั้นนี่เขาขี่กันอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ได้นะครับ ผมเองก็ ไม่ได้ยินนะครับว่าดุ๊กเนี่ยเขาพูดอะไรในตอนที่เขาหันซ้ายหันขวานะครับ ก็เพราะว่าความเร็วเสียงลมนี่แหละครับ เลยไม่ได้ยินว่าดุ๊กเขาพูดอะไรนะครับ ผมก็นึกว่าเขาคงปวดฉี่ครับ แต่ด้วยความมืดของถนนในตอนนั้นนี่ยังไงยังไงผมก็ไม่จอดแน่นอนนะครับ ก็ขี่ต่อไปเรื่อยๆครับ ดุ๊กมันก็ยังขี่ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่คราวนี้ครับ มันไม่ขี่ลงไปอยู่คันสุดท้ายแล้วนะครับ มันขี่ขึ้นมาตีคู่ผมครับ แล้วก็น่าจะร่วมๆยี่สิบกิโลได้นะครับ ระหว่างนั้นมันก็ยังขี่หันหน้าหันหลังทำมือปัดไปปัดมาครับ ผมก็ยังเข้าใจอยู่ว่าเขาปวดฉี่นะครับ จนเราขี่มาถึงที่สี่แยกครับ ตรงนั้นนี่ก็ จะมีปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับผมก็เลยเลี้ยวเข้าไปจอดด้านหลังครับที่มีห้องน้ำนะครับพอจอดถึงปุ๊บเนี่ยนะครับดุ๊กมันก็เดินลงมาบอกเลยครับว่ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นกับมันระหว่างทางผมก็บอกว่าเออปวดฉี่ไม่ใช่เหรอ ปรากฏมันบอกไม่ใช่ครับระหว่างทางที่มืดๆเปลี่ยวๆนั่นนะครับ มันรู้สึกว่า เหมือนมีอะไรเนี่ยครับมาซ้อนท้ายมันครับเป็นผู้หญิงผิวสีดำนะครับเหมือนเป็นเงาครับมากอดมันอยู่ระหว่างทางครับก็ระหว่างนั้นมันก็เลยคิดว่ามันต้องปัดออกไปนะครับแล้วสิ่งที่มันพูดออกไปว่า get out of my bike เนี่ยนะครับ get out of my bike มันพูดอย่างนี้ตลอดทางครับซึ่งผมก็ไม่ได้ยินนะครับผมก็นึกว่ามันปวดฉี่ครับซึ่งทุกคนนี่ก็หันไปดูก็ไม่เห็นว่ามีใครซ้อนท้ายมันนะครับเห็นมันขี่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่เนี่ยนะครับแต่มันบอกว่านั่นแหละ มันมีอะไรกอดมันอยู่ระหว่างทางตลอดทางจนมาถึงที่ปั๊มนี่แหละครับพอมันพูดมาแบบนั้นทุกคนนี่ขนหัวลุกกันหมดทุกคนเลยนะครับที่ได้ยินที่เขาพูดเนี่ยนะครับแต่จากนั้นมาที่เราออกมาจากปั๊มนะครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับจนทุกคนนี่แยกย้ายกลับบ้านใครบ้านมันเป็นที่เรียบร้อยครับ โดยส่วนตัวนะครับจากเหตุการณ์ตรงนั้นนี่ผมก็อยากจะรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ลองถามเพื่อนๆครับที่เขาอยู่แถวๆระยองนะครับเขาก็บอกว่าถนนเส้นนั้นเนี่ยนะครับในตอนสมัยหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีคนเนี่ยนะครับเอาศพคนงานต่างด้าวครับจำนวนมากเลยนะครับไปดั้มไปทิ้งแถวแถวถนนเส้นนั้นนะครับก็มีหลายๆคนที่เห็นเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้นะครับก็เส้นนั้นก็คือระยองแกลงนั่นแหละครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็ ระวังกันด้วยนะครับ และเรื่องหรือเหตุการณ์ที่เล่าไปเนี่ยนะครับจริงๆแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมจริงๆนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเล่าที่เวลาผมเล่าเรื่องผีหรือเรื่องอะไรพวกนี้ผมก็จะเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับแล้วระหว่างที่ผมเล่าเรื่องนี้นะครับก็บอกตรงๆนะครับว่ายังรู้สึกขนลุกอยู่เลยนะครับถ้าย้อนกลับไปในคืนนั้นแล้วผมก็มา อัดเทปในเทปนี้นะครับในตอนกลางคืนซะด้วยนะครับ ว่าแล้วเนี่ยนะครับพูดไปพูดมาเราก็มาถึงเชียงคานเป็นที่เรียบร้อยครับสรุปแล้วนะครับเส้นทางหมายเลขสองสามเก้าเก้าก็อยากจะให้ทุกคนที่รักในการเดินทางครับได้ลองมาขับขี่มาใช้ ความเร็วที่เหมาะสมนะครับ สภาพรถนี่ขอให้สมบูรณ์ครับ ตรวจเช็คก่อนที่จะขับขี่เข้ามาแบบนี้นะครับ และที่สำคัญครับก็เพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราก็จะขับขี่ผ่านไปได้ด้วยความปลอดภัยครับ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีฮาร์เล่ก็ต้องมีบิ๊กบอย มีบิ๊กบอยก็ต้องมีฮาร์เล่นะครับ ขอบคุณมากครับ
จะทางวันเวหรือทางไฮเวย์ฉันไปมาแล้วทุกที่ สร้างแรงบันดาลสร้างแรงดลใจ ด้วยรถฮาร์เลย์คู่ใจ ดำดิ่งในสายลม แสงแดดฝนพรำไม่หวั่นวิ่งไป คนเดินทางตามหัวใจใฝ่ฝันชมธรรมชาติ กับการเดินทางข้ามดินแดนใด ด้วยใจที่รักโลกใบนี้ หนักหน่วงเท่าไร ขี่กันเข้าไป ดีกว่านอนเฉย Big boy, big boy, big boy, big boy Ride hard or stay home. Ride hard or stay home. จะทางวันเวหรือทางไฮเวย์ฉันไปมาแล้วทุกที่ สร้างแรงบันดาลสร้างแรงดลใจ ด้วยรถฮาร์เลย์คู่ใจ ดำดิ่งในสายลม แสงแดดฝนพรำไม่หวั่นวิ่งไป คนเดินทางตามหัวใจใฝ่ฝันชมธรรมชาติ กับการเดินทางข้ามดินแดนใด ด้วยใจที่รักโลกใบนี้ หนักหน่วงเท่าไร ขี่กันเข้าไป ดีกว่านอนเฉย Big boy, big boy, big boy, big boy, Ride hard or stay home. Big boy, big boy, big boy, big boy, Ride hard or stay home. Big boy, big boy, big boy, big boy, Ride hard or stay home. Ride hard or stay home. Ride hard or stay home.